อ่ะไปจะกดแล้วไปเลย
โอเค ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับ เราจะมาจับเลขนะครับผม เราอยู่กันที่จังหวัดสารคามนะ เป็นวัดที่ผมเคยมาแล้วนะครับ
มหาสารคาม
เลขอะไรอ่ะ
สี่
อ่ะ คนเห็นเป็นเลขสี่นะ
สามตัวเหรอคะ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นสามตัวนะครับ ใครติดตามอาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เลขนี้ผมถูกใจ
วิเลขถูกใจเหมือนกันค่ะ
เลขนี้ผมพูดตั้งแต่แรกๆแล้วนะ ถ้าใครแบบอยู่ใกล้ผมก็จะรู้ว่าผมชอบเลขนี้มากนะครับงวดนี้
ใช่ อ่าโอเค
อ่า เลขสุดท้าย เลขสุดท้ายเป็นมือขวาแล้วกัน สาธุสาธุขอบารมีปู่นะครับ ให้ลูกมีโชคมีลาภ
อ่า วิเลขสวย
นะครับ
อ่า
อ่า มันจะมองแปลกๆหน่อยนะ
ไม่แปลก
เออ ก็แล้วแต่ดวงนะครับ สาธุสาธุ
เดี๋ยวเอากล้องดูกล้องดู